สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากหนังสือปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว ของคุณมาซาโนบุ ฟูกุโอกะ แปลโดยคุณรสนาโตสิตระกูลค่ะ คือหนังสือเล่มนี้วิพากษ์วิจารณ์เกษตรกรรมสมัยใหม่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม ความต้องการของผู้บริโภคที่แบบไม่สิ้นสุด แล้วก็การที่เราห่างเหินจากธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสำรวจแก่นความคิด แล้วก็ทางเลือกที่คุณฟูกุโอกะเสนอไว้นะคะ มีคำพูดหนึ่งที่เอ่อท้าทายความคิดมากๆเลย เขาบอกว่า เป้าหมายสูงสุดของการทำเกษตร ไม่ใช่แค่การปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์ของความเป็นมนุษย์ อืม น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ลองมาลงรายละเอียดกันนะคะ คุณฟูกุโอกะเขาเริ่มต้นด้วยการเล่าประสบการณ์ตอนไปร่วมประชุมเรื่องมลพิษทางอาหารนะคะ แล้วก็พบว่าผู้เชี่ยวชาญกลับคุยกันแต่เรื่องเออปริมาณสารปรอทในปลา แทนที่จะมองไปที่ต้นตอจริง ๆ ของปัญหา
ครับ ใช่เลยครับ ซึ่งเอ่อสิ่งที่ฟูกุโอกะชี้ให้เห็นก็คือปัญหามันอยู่ที่วิธีคิดแบบอุตสาหกรรมนี่แหละครับ ที่มุ่งแก้ปัญหาที่ปลายเหตุซะมากกว่า เหมือนให้ยาตามอาการแต่ไม่รักษาสาเหตุจริง ๆ เขามองว่าต้นตอเลยนะ คือการใช้สารเคมีจำนวนมหาศาลในระบบเกษตร ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อมเลย อย่างปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬ
อ๋อ น้ำทะเลเปลี่ยนสี
ใช่ครับ น้ำทะเลเปลี่ยนสีที่หลายครั้งมันสัมพันธ์กับการปนเปื้อนสารเคมีเกษตรที่ไหลลงทะเลแบบปฏิเสธไม่ได้เลย มันก็เลยกลายเป็นว่าเกษตรกรเองก็มีส่วนในปัญหานี้แบบว่าอาจจะไม่รู้ตัว แล้วที่น่าคิดต่อไปอีกคือพอเกิดปัญหาใหญ่ ๆ ขึ้นมาเนี่ย วิธีแก้แบบใช้เทคโนโลยีใหญ่ ๆ อย่างข้อเสนอต่อท่อส่งน้ำจากมหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อไปเจือจางมลพิษในทะเลเซโตะอะไรแบบเนี้ยคือมันอาจจะกลายเป็นการสร้างปัญหาที่ซับซ้อนกว่าเดิมอีกนะครับ เช่น อาจจะต้องไปพึ่งโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เพื่อมาสูบน้ำมหาศาลขนาดนั้น
อืมหืม ฟังดูเหมือนแก้ปัญหาหนึ่งไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งวนไปวนมานะคะ เหมือนกับที่คุณฟูกุโอกะพูดถึงวงจรของผู้บริโภคกับเกษตรกรเลยที่ต้องการผลไม้รูปร่างสวย ขนาดใหญ่แบบไร้ที่ติ
ถูกต้องครับ ความต้องการของผู้บริโภคแบบนั้นแหละครับ ที่ไม่ค่อยคำนึงถึงความเป็นจริงทางธรรมชาติเท่าไหร่ มันก็เลยเป็นแรงกดดันมหาศาลให้เกษตรกรต้องหันไปพึ่งสารเคมีมากขึ้น ทั้งสารเร่งต่างๆ สารพัดเลย ขี้ผึ้งเคลือบผิวอะไรแบบนี้ แล้วก็กระบวนการจัดการที่ซับซ้อนเพื่อให้ผลผลิตมันดูสมบูรณ์แบบนะครับ สุดท้ายก็กลายเป็นวงจรที่ทำร้ายทุกฝ่ายไปเลย เกษตรกรก็เจอต้นทุนสูงขึ้นกำไรน้อยลง เหนื่อยมากขึ้น
ค่ะ
ส่วนผู้บริโภคก็ได้อาหารที่เอ่อคุณค่าทางโภชนาการอาจจะลดลง ฟุกุโอกะถึงกับตั้งคำถามเลยนะครับว่าไอ้การพยายามบริโภคผลไม้นอกฤดูกาลเนี่ยที่ต้องใช้เทคโนโลยีสารเคมีมากมาย เพื่อให้ได้กินเร็วขึ้นไม่กี่เดือน มันคุ้มกันจริงเหรอ
ฟังดูเป็นกับดักที่น่าอึดอัดจริง ๆ นะคะ แล้วแบบนี้คุณฟูกุโอกะเขามองเห็นทางออกจากวังวนนี้ไหมคะ เขาเสนอแนวทางอะไรที่มันต่างออกไปบ้าง
เขาเสนอสิ่งที่เรียกว่าเกษตรธรรมชาติครับ หรือแนวทางไม่กระทำซึ่งซึ่งคำว่าไม่กระทำเนี่ยไม่ได้หมายถึงปล่อยปละละเลยนะครับ แต่คือการทำงานอย่างเข้าใจ แล้วก็สอดคล้องกับธรรมชาติ ไม่ใช่การพยายามไปควบคุม หรือเอาชนะธรรมชาติ อย่างเช่น การใช้ฟางคลุมดินแทนการไถพรวน การไม่ใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีเลย คือปล่อยให้ระบบนิเวศดูแลตัวเองไป
อ๋อ เหมือนการเลี้ยงไก่แบบปล่อยเทียบกับไก่ในกรงอุตสาหกรรมอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย หัวใจสำคัญของแนวคิดนี้คือการลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก มันก็เลยทำให้ต้นทุนต่ำลงมาก คุณฟุกุโอกะเองก็พบว่าเขามีกำไรสุทธิสูงขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ
อ้าว เหรอคะ
ครับ แล้วก็ได้อาหารที่ดีต่อสุขภาพกว่าด้วย แล้วที่สำคัญคือเกษตรกรได้อิสรภาพคืนมา
น่าสนใจจังค่ะ ที่คำว่าไม่กระทำจริง ๆ อาจจะหมายถึงการทำงานที่ละเอียดอ่อนมากๆ แล้วก็ต้องเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่ความเกียจคร้าน แต่เป็นการสังเกตและร่วมมือกับธรรมชาติ ซึ่งดูเหมือนจะขัดแย้งกับแนวทางเกษตรกระแสหลักเลยนะคะ ที่เน้นเทคโนโลยี การควบคุม
ใช่ครับ ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นที่ฟูกุโอกะ วิพากษ์วิจารณ์ระบบนโยบาย แล้วก็การวิจัยทางการเกษตรด้วย เขาเคยเล่าถึงเครื่องหยอดเมล็ดง่าย ๆ ที่เขาคิดค้นขึ้นมา แต่กลับถูกหน่วยงานรัฐปฏิเสธ
เอาทำไมล่ะคะ
ครับหรือนโยบายที่ส่งเสริม แล้วก็มายกเลิกการปลูกข้าวบาร์ลี่ข้าวไรย์แบบไม่มีเหตุผลชัดเจน มุมมองของเขาก็คือ ระบบพวกนี้มักจะขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของบรรษัทใหญ่ ๆ มากกว่า คือไม่ได้คำนึงถึงความยั่งยืนหรือสุขภาพของผู้คนอย่างแท้จริง เท่าไหร่ มีงานวิจัยเยอะแยะเลยครับที่พยายามทำให้ผักนอกฤดู ที่อาจจะด้อยคุณค่าทางอาหาร ดูเหมือนมีคุณค่า แทนที่จะตั้งคำถามพื้นฐานไปเลยว่า เราจำเป็นต้องฝืนธรรมชาติขนาดนั้นจริง ๆ หรือ
โห เหมือนกับว่า เป้าหมายของการวิจัยและนโยบาย ไม่ได้อยู่ที่การสร้างอาหารที่ดีที่สุด หรือวิถีเกษตรที่ยั่งยืนที่สุด แต่อยู่ที่การตอบสนองระบบเศรษฐกิจตลาดเป็นหลัก ฟังดูแล้วคุณฟูกุโอกะนี้ไม่ได้พูดแค่เรื่องปลูกผักทำนานะคะ แต่กำลังพูดถึงปรัชญาการใช้ชีวิตเลย
ถูกต้องอย่างยิ่งเลยครับ ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงไปถึงการวิพากษาวิถีชีวิตแบบวัตถุนิยม ในสังคมสมัยใหม่นี้แหละครับ ที่เราหมกมุ่นกับการเพิ่มประสิทธิภาพ การหากำไรแบบไม่รู้จบ ฟูกุโอกะมองว่าความร่ำรวยที่แท้จริง มันไม่ได้วัดกันที่ผลผลิตทางวัตถุอย่างเดียวนะครับ แต่อยู่ที่ความเรียบง่าย การมีเวลาว่าง ความสงบ และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับธรรมชาติ กับจิตวิญญาณของเราเอง เขาอ้างถึงกวีชาวบ้านในอดีต ที่มีเวลาว่างพอจะแต่งกลอนได้ นั่นแหละครับ คืออุดมคติของเขา คือเกษตรกรรมขนาดเล็กที่พอเพียงเลี้ยงตัวเองได้ และก็เปิดโอกาสให้มนุษย์ได้บ่มเพาะความเป็นมนุษย์จริง ๆ
สรุปแล้วคุณฟูกูโอกะนี่กำลังท้าทายความคิดเราอย่างถึงรากเลยนะคะ ทั้งเรื่องวิธีที่เราผลิตอาหาร บริโภค ไปจนถึงวิธีที่เรามองความก้าวหน้า ความหมายของชีวิตเลย ชวนให้เรากลับมาทบทวนว่า เอ๊ะ หรือวิธีที่เรียบง่ายกว่า ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น อาจจะเป็นคำตอบที่เรามองข้ามไป
ครับ แล้วก็มีคำถามสุดท้ายที่ฟูกูโอกะทิ้งไว้ ซึ่งท้าทายมาก ๆ เลยนะครับ เขาเสนอว่าบางทีเอ่อมนุษย์เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอาหารที่แท้จริงคืออะไร แล้วบางทีเราควรจะเลิกพยายามควบคุม จัดการหรือวิตกกังวลกับมันมากเกินไป แล้วหันมาเรียนรู้ที่จะไว้วางใจธรรมชาติให้มากขึ้น
อืม
ซึ่งนี่ก็เป็นคำถามใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่สะท้อนกลับมาที่เราทุกคนว่า อะไรคือสมมุติฐานเบื้องหลัง ที่เราใช้ขับเคลื่อนระบบอาหาร และก็ทางเลือกส่วนตัวของเราในแต่ละวันกันแน่